เอาขอสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้ จะพาเพื่อนๆมารับชม งานศิลปะ การเขียนบอนสี สำหรับคลิปนี้เป็นการลงสีพื้น ในงาน เขียนศิลปะ การเขียนบอนสี ในการลงสีพื้นโดยส่วนใหญ่ที่ผม ใช้ในการเขียนก็จะเป็น สีอะคริลิก ในการลงสีพื้นนั้น ไม่ต้องมีรายละเอียดอะไรมากมาย ขั้นตอนแรกก็จะลงสีอย่าง ที่ เขียนอยู่ณขณะนี้ก็จะเป็น สีชมพูชมพู เนื่องจากว่าใบบอนสี ที่เป็น ต้นแบบนั้นจะเป็นสีชมพู เป็นการลงโดยรวม แล้วก็การไล่น้ำหนัก สีอะคริลิก ในการลง ก็ต้องลงหลายๆรอบหลายๆครั้ง เพื่อที่จะให้สีดูเรียบ ก็ต้องลงซ้ำหลายๆรอบ กว่าจะได้ หลังจากนั้นก็คัดน้ำหนัก จะมีน้ำหนักเข้ม แล้วก็ น้ำหนักที่เป็นสีอ่อน ที่เป็นแสงหรือว่าไฮไลท์ เพิ่มเข้ามา สำหรับสีที่ ลงพื้นที่เป็น background ก็จะเป็นสีเข้ม เป็นสีมืดๆหลังจากนั้น ผมก็ใช้สีที่เป็นโทนของใบเป็นสีชมพูทับ เข้าไปอีกทีหนึ่ง เมื่อลงสีโดยรวมได้แล้วเป็นการควบคุมสีก็จะใช้สีที่เป็นแสงซึ่งเป็นสีอ่อน คัดตาหนักคัดออกมาตาม น้ำหนัก ก็ต้องค่อยๆเกลี่ยค่อยๆเพิ่มเข้าไปอะครับ เมื่อได้แล้วหลังจากนั้นเราก็ เพิ่มรายละเอียด ที่เป็นส่วนน้ำหนัก ความลึก ของใบ ก็จะออกมาในรูปแบบก็จะประมาณนี้โดยคร่าวๆไว้ก่อนเป็นการลงพื้น หลังจากนี้ก็จะเป็นการเก็บรายละเอียด ใบบอนสีก็จะมีจุดด่าง หรือว่าเป็นจุดที่เป็นไฮไลท์อะไรต่างๆก็จะเพิ่ม ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ